สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจิอิโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเปิดการมองเห็นนะคะ เพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์ของเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดยอดไลค์ยอดอิโมจิน้อยๆอยากเพิ่มยอดอิโมจิดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นอิโมจินะคะ อิโมจิหมวดหมู่ของอิโมจิ มีถึง สองหมวดหมู่กันเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น story นะคะก็เลือกกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นหมวดหมู่นี้นะคะ บริการด้านในมีทั้งไลค์อิโมจิ มีทั้งอิโมจิต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการ ขอเลือกเป็นอิโมจิรักนะคะ ตัวนี้ หกสองแปด ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของออเดอร์นะคะ ในส่วนลิงก์โพสต์ ตัวนี้ก็เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกเป็นโพสต์ เลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะคะ คัดลอกลิงก์ ปริมาณตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบ นะคะ ขั้นต่ำใส่กันไป หนึ่งร้อย เลยค่ะ ในราคา เก้า บาท กดสั่งไปได้เลย ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ เราก็รอ ไปขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้ย้อนกลับไปประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆอยู่หน้านี้เลยนะคะ ส่วนด้านตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรง มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็น ไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิรักก็ได้ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็ขึ้นได้ไวมากๆ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้ ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ถ้ายอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากเลยด้วย เราไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้นะคะ